สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจันหอมสิไปเบิ่งเขาแห่ เขาแห่ มันสิมีเทศกาลซุมื้อจ้ะ โอ้ บ่แม่นซุมื้อ เขาสิมีเทศกาลทุกปี เดือน 5 วันที่ 17 เขาสิมีเทศกาลพี่น้อง เทศกาลหยังว่าติ เป็นเมืองขึ้นของประเทศนอร์เวย์ เป็นตั้งประเทศด้วยตัวเอง บ่ได้อาศัยประเทศอื่นน่ะแหม พี่น้อง ยายจันหอมก็บ่เข้าใจที่อธิบายเนาะ คันแม่นเมืองไทยเฮาก็สิแม่น ประเทศไทยเป็นไทยแล้ว ไม่ได้อาศัยประเทศอื่น อิหยังซี้นะ ฉันเป็นไทยแล้ว ปลดแอกแล้ว อิหยังซี้นะพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้ยายจันหอมสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งประเทศนอร์เวย์ การปลดแอก ประเพณีปลดแอก สิเป็นเมืองขึ้นของประเทศนอร์เวย์ สิใช้ภาษาของเจ้าของเอง สิเป็นเมืองขึ้นของเจ้าของ บัดนี้ทุกคนสิมีแบบนี้พี่น้อง สิมีแบบนี้ทุกปี ตั้งแต่ก่อนยายจันหอมก็สิไปแบบ ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้ยายจันหอมสิไปผู้เดียว สิไปหาคลิปสวยๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง ยายจันหอมก็ มื้อนี้ขอโก้จักหน่อยจ้ะพี่น้อง โก้จักหน่อยเนาะ <laughs> ยายจันหอมก็สิไปโก้จักหน่อยจ้ะพี่น้อง อันอยู่นี่ ประเพณีของเขาอยู่นี่ ทุกคนสิใส่สูทพี่น้อง สิใส่สูท สิใส่ จั่งคนไทยเฮาเนาะ จั่งผู้ชายจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิใส่สูท จั่งผู้หญิงซี้ เขาเจ้าก็สิใส่ชุด ใส่ชุดประเทศเขา คล้ายๆ กับว่าสมมุติว่าเป็นเมืองไทย อันนี้ยายจันหอมสิเว้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ เนาะจ้ะ ประเทศไทยเฮาก็คือชุดไทยล่ะจ้ะ สิใส่ชุดไทย ทุกคนสิใส่ชุดประจำชาติ สิใส่ชุดไทย แต่บัดนี้ยายจันหอมก็เป็นไทยแม่นบ่ ยายจันหอมก็ คันยายจันหอมสิใส่ชุดไทย มันก็สิ โอ้ย มันก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมก็เลยขอใส่สูท มื้อนี้ยายจันหอมสิใส่สูท แต่ว่าก็บ่เต็มยศดอกจ้ะ เพราะยายจันหอมไปผู้เดียว แต่ว่าสิไปถ่ายคลิปซื่อๆ <laughs> สิไปถ่ายคลิปซื่อๆ พี่น้อง ไปถ่ายคลิปก็ไปแบบธรรมดา พี่น้อง ก็ไปแบบธรรมดา ก็สิย่างไปนี่หน้าบ้านเจ้าของ แต่ว่าถ้าแม่นเบิ่งอันนั่นซะก่อนว่ายายจันหอมสิเข้าในเมืองบ่มื้อแลง ถ้าแม่นมื้อแลง 4 โมงแลงเนาะจ้ะ ตอนเช้าก็ 4 โมงเช้า มื้อแลงก็สิ 4 โมงแลง ยายจันหอมก็อาจบางทีก็สิไปอีกเทื่อหนึ่งน่ะจ้ะ อาจบางทีก็สิไปอีกเทื่อหนึ่ง ก็อาจบางทีก็สิไปเบิ่ง แต่ว่าอยู่ในเมืองเนี่ยมันสิมีกองทัพใหญ่เลยเด้จ้ะพี่น้อง กองทัพบักใหญ่ แล้วก็สิมีคนไทยเฮาเด้ สิมีคนไทยเฮาพร้อมว่า สิมีคนไทยเฮาไปคือกัน ก็ใส่ชุดไทย ใส่ โอ้ย อลังการงานสร้างพี่น้อง ก็มีแตรวง ก็มีการแห่ มีแตรวงเนาะ เขาก็สิมีหลายกลุ่มเนาะจ้ะ ก็สิมีกลุ่ม ประเทศนอร์เวย์มันสิเป็นประเทศแบบว่า ก็สิมีหลาย land ที่มาอยู่นำกัน land หลายประเทศมาอยู่นำกันเนาะ ยายจันหอมก็ติดปากว่า land land นี่คือประเทศพี่น้อง ก็สิมีแอฟริกา ก็สิมีแขก ก็สิมีอิหยังหลายๆ ประเทศน่ะจ้ะ เขาก็สิมาแบบประเพณีของเขา คนไทยเฮา ผู้หญิงไทยเฮาอยู่ประเทศนอร์เวย์ อยู่เมืองที่ยายจันหอมอยู่นี่ ก็สิใส่ชุดไทยพี่น้อง ก็สิใส่ชุดไทย ก็สิมาแบบสวยงามอลังการทุกคนเลยจ้ะ ก็มาแห่ ก็อยู่ในกองแห่เด้ แต่ว่ามื้อนี้ตอนเช้าก็คือสิ จักสิมีบ่มี ยายจันหอมก็บ่รู้เนาะจ้ะ เพราะว่าตั้งแต่ติดโควิดมา ก็บ่ได้จัดตั้ง 3 ปีเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาบ่ให้จัด บัดนี้ก็เลยสิมาขึ้นใหม่ ก็มาปีกายนี่ก็หน่อยเดียว ปีกายนี่คือมีหน่อยเดียว บัดนี้มาปีนี้ ยายจันหอมก็บ่รู้ว่าเขาสิจัดใหญ่บ่ ยายจันหอมสิไปพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ ยายจันหอมสิอัด ยายจันหอมสิไลฟ์สดเด้ ยายจันหอมสิไลฟ์สดจ้ะมื้อนี้ ยายจันหอมก็สิเลย 4 โมงเช้า ยายจันหอมสิย่างออกไปก่อน 4 โมงเช้าเนาะจ้ะ บัดนี้ไปฮอดพุ้น ยายจันหอมก็สิตั้งกล้อง 4 โมงเช้าอยู่ประเทศนอร์เวย์ อยู่บ้านเฮาก็คือสิแม่นประมาณ 3 โมงแลงเนาะ 3 โมงแลงหรือ 4 โมงแลงบ้านเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเกินกัน 5 ชั่วโมงเนาะ ยายจันหอมก็สิไปหา สิไปเอาประเพณีของประเทศนอร์เวย์ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าสิเป็นไลฟ์สดเนาะจ้ะ สิไลฟ์สด ยายจันหอมก็สิขอไลฟ์สดเนาะ แต่ว่ายายจันหอมก็บ่ฮู้ว่า คือสิบ่เกินครึ่งชั่วโมง หรือว่าจะกว่า ยายจันหอมบ่ฮู้ว่าแถวแห่น่ะ สิยาวหรือสิสั้น ยายจันหอมก็สิขอแบบว่า ขอแบบเป็นให้สุดสายก็แล้วกัน ให้สุดสายแห่เนาะจ้ะเนาะ อาจบางทีมื้อแลงคันยายจันหอมอยากไปถ่ายแบบว่า สิมีคนไทยแต่งชุดไทยสวยๆ ก็สิมีหลายๆ ประเทศที่สิใส่ชุดแต่ละประเทศเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายจันหอมสิพาไปเบิ่งว่าประเทศนอร์เวย์ ชุดของประเทศนอร์เวย์สิสวยงามบ่ ยายจันหอมสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ว่าซั่นเถาะ แต่ว่ายายจันหอมก็ใส่เสื้อแบบธรรมดาล่ะจ้ะ ใส่เสื้อธรรมดาก็ติดริบบิ้นเนาะจ้ะ ก็ติดริบบิ้นแหน่ ก็เฮาเข้าเมืองตาหลิ่ว เฮาก็ต้องหลิ่วตาตามเนาะพี่น้อง เฮามาอยู่ประเทศเพิ่น เฮาก็ถือประเพณี เฮาก็ถือประเพณีบ้านเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาไปอยู่ไส เฮาก็นับถือประเพณีของเขาคือกัน ยายจันหอมมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ ยายจันหอมก็คิดว่าสิ 20 กว่าแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง 20 กว่าปีเนาะ เว้าถึงว่าเวลากะ โอ้ ยาวเติบอยู่พี่น้อง กะยาวเติบอยู่ กะส่ำว่า ยายจันหอมกะสิครบปีมื้อวานนี้เนาะจ้ะ ยายจันหอมมาประเทศนอร์เวย์ สมมุติว่ามาจั่งมื้อวานนี้ มื้อนี้ยายจันหอมก็ไปแห่ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ครบรอบ ครบรอบที่ยายจันหอมมาเนาะจ้ะ ยายจันหอมมากับอันตาผู้ก่อนน่ะเนาะ แต่ตาผู้ก่อนเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ซุปีแต่ก่อน สมัยก่อนยายจันหอมมาใหม่ๆ ยายจันหอมสิไปซุปี ซุปีจ้ะ ซุปีก็สิมีพี่น้องเนาะ พี่น้องทางสามีผู้ก่อนเนาะจ้ะ สามีผู้ก่อนเพิ่นก็สิพาไปทุกปี ทุกปีเพิ่นสิหุ้ม จักว่าลูก จักว่าหลาน จักว่าหยังล่ะพี่น้อง แห่กันไปเนาะ แห่กันไปก็สิไปยืน ทุกคนที่สิมีอิหยังที่สวยๆ งามๆ ก็สิหามาใส่กันเนาะจ้ะเนาะ ก็สิใส่ภายในมื้อนี้ ก็สิใส่มื้อนี้เนาะจ้ะ อันคล้ายๆ กับว่าสิเป็นคล้ายๆ กับประเทศนอร์เวย์มันสิมีเทศกาลเนาะจ้ะ มันสิมีเทศกาล อันอยู่นี่เขาสิเอิ้น syttende mai syttende mai คือวันที่ 17 วันที่ 17 ของปี เดือน 5 เนาะ ยายจันหอมก็บ่ฮู้ดอกว่าอันเมษา กุมภา มีนาอิหยัง ก็ยายจันหอมก็ไล่บ่ถูกดอกเนาะจ้ะ ยายจันหอมก็สิมาเว้าว่าเดือนนี้คือเดือน 5 เนาะ เดือน 5 เดือน 5 ยายจันหอมก็สินับเป็นเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 พี่น้องก็ เอฟซียายจันหอมก็คงสิเข้าใจเนาะจ้ะ ยายจันหอม อันเมษา มีนา กุมภา มกรา ยายจันหอมก็ไล่บ่ถูกนั่นแหมจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายจันหอมก็เลยสิมา เดี๋ยวยายจันหอมสิพาไปเบิ่ง ยายจันหอมสิไลฟ์สดเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ยายจันหอมก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่มาเบิ่ง ที่มารับฟังยายจันหอม อธิบายก็ถูกแหน่ผิดแหน่ ยายจันหอมก็ขอโทษเนาะจ้ะ อันยายจันหอมก็บ่เป็นผู้รู้นะจ๊ะ <laughs> งั้นยายจันหอมก็ขอบคุณแต่เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่มาเบิ่งยายจันหอมเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อจ้า